เฮ้ยทำไมการตัดไม้มันยากลำบากขนาดนี้วะเนี่ย แล้วของที่จะ craft มันทำยังไงวะเนี่ย โอ้ย ปัญหาพวกนั้นจะหมดไปเพราะ 10 mod ที่ผมจะมารีวิวนี้ มันเป็น mod ที่จะอำนวยความสะดวกให้คุณในการเล่นเกม Minecraft แบบมาก ๆ นะฮะ ซึ่งมันจะมี mod ที่แบบคุณต้องชอบ แล้วก็อาจจะไม่ชอบ แต่แน่นอนว่าคุณต้องชอบมาแน่นอน 10 mod ไปดูกันว่าจะมี mod อะไรบ้างสำหรับ mod แรกเลยนะฮะ เป็น mod ที่สำหรับคนที่จำสูตร craft ของไม่ได้ มันจะขึ้นอยู่ฝั่งขวามือของการกดหน้า Inventory นะฮะ มันจะขึ้นมา สมมติคุณแบบ จำวิธี craft บล็อก iron ไม่ได้ โอ้จำไม่ได้เลย กดคลิกไปทีครับ มันก็จะบอก เนี่ย ใช้ iron กี่ ใช้ iron 9นะฮะ ถ้าเราไม่ iron ก็กดบวกตรงนี้ไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเราไม่มี iron จะไม่สามารถกดบวกได้ หรือกดตรงนี้มันจะเป็นการแบบ เป็นการ save ไว้แบบนี้ว่า เออ อันนี้เป็นแบบของที่เราจะ craft นะ ของที่เราแบบปักหมุดไว้ เรียกว่าอะไรวะ เออ ช่างแม่ง แบบต้องการอะ แต่ตอนนี้ยัง craft ไม่ได้ ในอนาคตค่อย craft เออ แล้วก็กดไว้แบบนี้นะ โคตรเจ๋งเกียแล้วย้ายบ้านเนี่ยย้ายที่อยู่ โอ้โห ของโคตรเยอะเลย แล้วกดคลิกต้องกดคลิกนานขนาดไหนวะสำหรับ mod นี้มันจะแก้จุดนั้นไปนะ ถ้ามันเป็นแบบวานิลาปกติ เราต้องกดคลิก คลิก คลิกทีละหนึ่ง ใช่ แต่สำหรับ mod นี้ Mouse Tweak เราจะสามารถกดลากมาได้เลย กด shift แล้วลากมาได้เลย ลากเมาส์ปุ๊บมันจะเลื่อนมาหมดแบบนี้นะ โคตรเจ๋ง คะแนนเต็ม 10 ก็ให้ 10อะฮะ เพราะมันทำให้เกมคุณแบบชิลมากขึ้นกว่าเดิม แค่เนี้ย วางก็เหมือนกัน วาง วาง วางมันก็ปกติอยู่แล้วนี่หว่า เออ นั่นแหละฮะ โคตร easy ไปเลย แต่สำหรับ mod ที่ 3 มันจะทำให้เกมคุณ easy ขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่าจากการกดเมาส์ปกติ รอบนี้มันคือการ warp ของ warp ของไปเลยอ่ะ สมมติของไม่อยู่อย่างนี้ใช่ไหม เออ มันต้องกดลากทีมันต้องกดลากแบบชิบลำบากลำบากเนาะ เราแค่กด shift กด shift ไว้นะ แล้วก็กดตรงนี้ปักขึ้นไป ถ้าเราไม่กดมันจะไม่สามารถขึ้นลงได้นะ เราต้องกดปึ๊บแบบนี้นะฮะ แล้วของมันจะไปรวมกันด้วย อย่างเช่นเนี่ย มันแยกกัน เห็นมันแยกกัน ผมไม่กด shift มันก็ไม่ขึ้น แต่ถ้าผมกด shift ของมันจะไปรวมกันข้างบนแล้วก็แบบรวม stack ด้วย ของมันจะแยกเยอะขนาดไหน มันก็จะรวมนะ เอาลงมาก็กด shift ขึ้นไป อันนี้ก็เหมือนเดิม เราสามารถแบบจัดของได้ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่โคตรชอบ Sort Inventory กดไป นี่มันก็จะแบบรวมกัน ของไหนที่มันแยกกันมันก็จะรวมให้ อันนี้ก็คือเป็นแบบแนวตั้ง ใช่ครับ มันต้องมีของเยอะๆนะ ถึงมันจะเป็นแนวตั้งแบบ สมมุติคุณมีของประมาณ 3 ช่อง มันก็จะเป็นแนวตั้งให้ แล้วฝั่งนี้มันจะว่าง แต่ฝั่งนี้มันจะมีของนะฮะ สมมติอันนี้ก็คือ อันนี้คือแนวตั้ง อันนี้คือแนวนอน กูขอโทษ อันนี้คือแนวตั้งนะฮะ นี่ เป็นไง มันเป็น เป็น mod ที่โคตรอำนวยความสะดวกให้คุณผู้ชมเลยฮะใช่ ซึ่งผมก็ใช้อยู่ในณตอนนี้นะฮะในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง mod ที่ 4 ของเราแล้วนะฮะ เป็น mod ที่ มันอำนวยความสะดวกให้คุณแบบไม่ต้องเสียเวลามากฮะสมมติแบบต้นไม้ต้นใหญ่มันต้องใช้เวลาตัดนาน ซึ่ง mod นี้มันจะช่วยตัดออกไป falling tree มันจะช่วยนะสมมติแบบไม่ต้องการตัดไม้ไวๆอ่ะคือมันใกล้มืดแล้วเนาะสมมตินะมันใกล้มืดแล้ว ก็แบบถ้าตัดปกติ ก็ตัดช้าเนาะเฮ้ยแต่ถ้ามี mod falling tree ตัดไปทีเดียว นี่ครับไม้หายหมด ไม้หายหมดต้นแล้วใบไม้ก็หายไปด้วย แต่ถ้าสมมุตินะ คุณกด shift มันจะไม่หายนะ คุณต้องแบบ ยืนแบบปกตินะฮะถึงมันจะหาย
Oh shit.
โอ้ย กูโดนผึ้งไล่ตอด โอ้ย ขอโทษครับ เอาสำหรับ mod ที่ 5 นะฮะ mod Vein Mining แต่ mod Vein Mining นี้มันจะแบบไม่ใช่ขุดบล็อกแบบนี้นะ ไม่ใช่ขุดปุ๊บเป็นบล็อกเลย ไม่ใช่ เราต้องหาหนังสือ Enchant มาก่อน หนังสือมันจะมีชื่อว่า Vein Mining นะฮะ ให้เราเอามา enchant ในโต๊ะ Anvil กับ pickaxe อะไรก็ได้ สมมตินะ ผมใช้เป็น pickaxe เอ้ยผิดผิด ผมได้ละ ผมแบบ โอ้ คือสมมติแร่มีเยอะเนาะ เยอะแบบโคตรๆไม่ได้ โอ้ ขุดในนี้ไป มันก็จะได้ของมานะฮะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเรามาก เพราะว่าสมมุติแร่มันมีเยอะ อย่างเช่นถ่านอะเราต้องใช้เวลาขุดนานใช่ไหม อันเนี้ยช่วยอำนวยความสะดวกคุณมากๆ อันนี้เช่นกัน ซึ่ง เยอะขนาดนี้ขุดได้ไหม ถ้าอยากรู้เดี๋ยวมาดู เยอะขนาดนี้ก็สามารถขุดได้เช่นกันนะฮะ ถ้าเป็นแบบทางยาวๆแบบนี้ล่ะ นี่ทางยาวๆแบบนี้มาถึงนี้ สามารถขุดได้ไหมถ้าบล็อกเชื่อมกัน ขุดได้เหมือนกันฮะ แล้วบล็อกทองจากตรงนั้น มันก็จะโผล่ว้ามาตรงนี้ แล้วถ้ายังสงสัยอีกว่า บล็อกที่ไม่ใช่ชนิดเดียวกันจะสามารถขุดแล้วก็แตกด้วยกันไหมอย่างเช่นนี้เป็นบล็อก redstone อันนี้เป็น emerald จะสามารถขุด redstone แล้ว emerald แตกไหม มาดู ใช่ฮะ มันไม่แตก ซึ่งมันเป็นบล็อกแร่คนละชนิด มันจะไม่สามารถ ทำงานร่วมกันได้ แบบนี้นะฮะ โคตรเจ๋ง ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอย่างหนึ่งว่า ผมจะ enchant ไปแล้วนะฮะกับ Fortune 3 จะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า ใช้ร่วมกันได้ไหม อันนี้มันมีฐานประมาณ 2 4 เอ้ย 4 6 8 9 10 10 ประมาณ 10 11 นะฮะ จะใช้ร่วมกันได้ไหม ชิป กับ Vein Mining ได้ไหม ซึ่งมันก็สามารถใช้รวมกันได้นะฮะ อ้าว สมมุติ diamond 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 ล่ะ ได้ไหม ตอนนี้มีประมาณ 6 ผมจะได้มากกว่า 6 ไหม อันนี้ทิ้งก่อน ได้กี่นะฮะ ซึ่งมันสามารถใช้ร่วมกันได้ทุกแร่นะครับผม แล้วก็ถ้าทุกคนยังสงสัยอยู่ว่า สามารถใช้กับแร่ที่อยู่ในนรกได้ไหม ต้องมาดูกัน แร่อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่บล็อกค้อนกับบล็อกทอง โอเค ถ้าใช้ได้ก็คือมันโอเคแล้ว มันสามารถใช้ในนรกได้ เดี๋ยวเราลองมาดู แต่มันอาจจะขุด อันนี้เป็นบล็อกค้อน ค้อนเราสามารถขุดได้ไหม ซึ่งมันได้นะฮะ แปลว่าของในนรก แร่ในนรกก็สามารถขุดได้ ทองขุดได้ แล้วไอ้เนี่ย อะไรวะ เรียกว่า จำไม่ได้ก็สามารถขุดได้เหมือนกันนะฮะ ไอ้ Netherite ครับ Netherite ก็สามารถขุดได้ ซึ่งมันสามารถขุดได้กับทุกแร่เลยนะฮะ mod ที่ 6 นะฮะ Right Click Harvest ซึ่งมันจะทำให้คุณเก็บผักสวนครัว สมมติแบบคุณปลูกผักไปเยอะๆ คุณขี้เกียจแบบตีแล้วก็แบบมาปลูกใหม่อะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้คุณลำบากแล้วมันแบบอาจจะน่ารำคาญสำหรับคุณนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งวันนี้มันจะแก้ให้เรา เพราะว่าเราสามารถกดคลิกขวาได้ กดคลิกขวาสมมติผมกดคลิกขวาตรงหญ้านะ เอ้ย ตรงไอ้ข้าวสุกนะ กดคลิกขวามันก็จะแตกข้าวออกมา แล้วก็แบบเอาเมล็ดข้าวปลูกคืนแบบไม่ต้องเอามาในตัวเรานะ ปึ๊บ ได้ทุกผักเลยนะฮะ ซึ่งเมล็ดดอกมันก็จะ drop ให้เรา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ easy มาก ผมโคตรชอบเลย mod นี้แบบ แต่ผมไม่ได้ใช้นะ เพราะเดี๋ยวเกมมันเล่นง่ายเกินนะฮะ ในตัวของอ้อยเราก็สามารถกดคลิกขวาได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งทำไปทำไม mod ที่ 7 เป็น mod ที่ใครๆก็ต้องรู้จักนะฮะ คือ Carry On นะ สมมตินะ สมมติคือของหีบผมเยอะมาก สมมุติเฉยๆ อันนี้มันจะไม่มีอะไรแต่ มันมีมองให้มีซะ สมมติแบบของเราเต็มตัว เต็มตัว เต็มตัว เต็มตัวแบบนี้นะฮะ สมมติมันเต็มตัวแล้ว เต็มตัวดิ เต็มตัว เต็มตัว ประมาณนี้ สมมติของเราเต็มตัว โอ้ย ไม่เงย ของเต็มตัวจะทำไงดีวะ อุ้ย ถ้าทุบมาก็เสียเวลาย้าย สมมติเราจะย้ายของไปบ้านเนาะ บ้านอื่นเนาะ บ้านใหม่อะไรงี้ หรือย้ายเข้าบ้าน ไม่เงย ต้องเสียเวลาแน่นอน แบบต้องวิ่งไปวิ่งมา แบบวิ่งไปเก็บของมา เก็บของไปเก็บของมา กลัวแบบถ้าไกลๆอะของจะหาย ถ้าคุณกลัวมันปัญหานี้จะหมดไป เพราะแค่คุณกด shift แล้วก็หันตูดนะ เอ้ยไม่ใช่ กด shift แล้วก็หันไปที่หีบ แล้วก็กดคลิกขวา ชิป นี่ แล้วก็จะถือหีบแบบนี้ โคตรเท่ แล้วก็แบบเราอยากย้ายของไปไหน ไปมาตรงนี้ แล้วก็มาวาง ของมันก็จะโผล่มาในนี้นะฮะ เป็นไงโคตรเจ๋ง ถ้าอยู่ไกลๆแบบประมาณเกิน2บล็อก มันก็จะแบบ ไม่ยกให้มันจะเปิดหีบแทน แต่ถ้าเราอยู่บล็อกที่2ของ หีบข้างหน้าหีบ มันก็จะยก แล้วมันยังไม่พอแค่นั้น มันมีสิ่งที่โคตร Amazing โคตรเจ๋งไปเลย ก็คือเราสามารถยกสัตว์ได้นี่อย่างนี้ อย่างเช่นอย่างนี้ แต่อันนี้สัตว์มันบั๊กเพราะมันมี Resource Pack Fresh Animation อยู่ แกมันจะแบบชักกระตุกนิดหน่อยนะ แบบเป็นโรคชักกระตุก แบบหน้าสั่น ซึ่งคนมองประมาณไม่กี่นาทีอ้วกแตกตายอะไรอย่างนี้ แล้ว NPC ล่ะ สามารถยกได้ไหม ใช่ NPC มันก็สามารถยกได้เหมือนกันนะฮะแบบ เฮ้ย อยากย้ายไปบ้าน แต่แบบไม่ไหวแล้ว ขี้เกียจต่อรางรถไฟอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถยก NPC ได้ แล้วเราสามารถยก Iron Golem ได้ไหม ต้องลองไปดูระฆังก็ยกได้ แต่มันไม่มีระฆัง Iron Golem ยกได้ไหม Iron Golem พี่ขอยกหน่อย ยกไม่ได้ แต่ถ้าปรับเป็นโหมดครีเอทีฟก็ยกได้นะฮะ โคตรเจ๋งสำหรับ mod ที่ 8 ของเรานะ มีชื่อว่า Traveler Backpack เป็น mod กระเป๋าที่แบบสมมติออกเดินทางไกลๆ สมมติเราอยู่บ้านจากเดินออกทางอยากออกเดินทางไปหามิติ The End อะไรงี้ต้องแบบเฮ้ยยังไงก็ต้องได้ของติดตัวกลับบ้านเยอะแน่เลยว่ะแค่เราครับกระเป๋าไปแค่นี้ก็เป็นอันจบฮะ เพราะเราจะสามารถมีช่องเก็บของเพิ่ม คูณ2ไปนะฮะ ประมาณนี้ แล้วเราสามารถเก็บของได้หลายอย่าง อย่างเช่น เก็บพวกอุปกรณ์อะไร เครื่องมือ อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือเราสามารถเก็บน้ำได้ 2 ช่องนะฮะ เป็นไง โคตรเจ๋ง ตัวนี้ก็คือฟันเฟือง อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้คือช่องที่เราสามารถเก็บน้ำทั้งหมดได้ ซึ่งมันเยอะไหมก็ เยอะก็ได้ แล้วเราสามารถอัปเกรดได้อีกนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีกี่แบบ คือกระเป๋ามันมีเยอะมาก นี่ มีหลายรูปแบบ อย่างเช่น คุณชอบแกะ เอ้ย ชอบวัว หมอ อะไรงี้ คุณก็สามารถเปิดไปได้ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ ไปหาเลือก backpack ที่มีประโยชน์กว่านี้ดีกว่า อย่างเช่น อัปเกรดเวอร์ชันสุดท้ายที่โคตรใหญ่ โคตรใหญ่เลยนะฮะ ของ diamond จะใหญ่ขนาดไหน Netherite แล้วกัน Netherite กับ diamond เทียบกันดูอันไหนใหญ่กว่า Netherite กับ diamond ซึ่งแม่งไม่มีอะไรต่างกันเลย mod ที่ 9 ใครๆก็น่าจะรู้จักกันนะ mod ที่มีชื่อว่า Waystone ซึ่ง mod นี้ใครก็น่าจะรู้จักกัน คือตอนแรกมันไม่ได้เปิดแบบนี้ มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะ มันจะแบบเป็นว่างเปล่าแบบเนี้ยที่ผมถือเลย แต่ผมเพิ่มมากดก่อนนะฮะ เลยมันเป็นแบบนี้ สมมติผมกดไปแล้วตั้งชื่อไปแล้ว มันจะมีให้ตั้งชื่อ เป็นแบบนี้ ซึ่งเราจะไม่สามารถกดได้ แต่เราต้องไปตั้งอีกที่ก่อน สมมติผมอยากไปไหนวะ ไปบนต้นไม้แล้วกัน สมมุติผมอยากไปบนต้นไม้แบบต้นไม้นี้สวยจังเลย เอามาวางบนต้นไม้ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ไอไก่ ไอไก่นะฮะ ไอไก่ แบบนี้ แล้วก็ กดย้อนไป แล้วก็ กดเข้าไป นี่มันจะบอกระยะทางซึ่ง 100 เมตร ผมจะวาร์ปไปใช่ ก็กดไป นี่เราก็จะมาว่าโผล่ตรงนี้นะ ซึ่งเราไม่ต้องเดินทางเสียเวลาแบบ โอ้ย หิวข้าว อะไรงี้แบบเดิน ตอนนี้มือกูโดนซอมบี้กัดตายชัวร์ แต่ถ้าเราจะวาร์ปกลับไปก็นี่กดมาตรงนี้ แต่ถ้าเราอยู่บนอากาศอ่ะ สมมติผมปักไว้ตรงนี้ พิมพ์ไปมั่วๆ วาร์ปไปกลับไปที่เดิม แล้วก็ วาร์ปกลับไปตรงนี้ เนี่ยเราก็จะโอ้โดน damage แบบนี้นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราต้องกลับปรับเป็นตอนกลางคืนหน่อยนะฮะ เพราะว่า mod นี้มันเปรี้ยวไม่ดุยมันเกี่ยวกับซอมบี้ ซึ่ง มันเกี่ยวอะไรกับซอมบี้ ซึ่ง mod นี้มันจะทำให้ซอมบี้ มันไม่มีซอมบี้เด็ก สมมติแบบ ถ้าเรากดคลิกขวาตรงซอมบี้ใช่ปะมันจะมีซอมบี้เด็กออกมาแล้วแต่ ซึ่งอันนี้มันไม่มีซอมบี้เด็ก ใช่ mod นี้ที่ผมลงมา nobody no body อะไรวะ no baby zombie อะซอมบี้ตัวเล็ก มันจะไม่มีซอมบี้ตัวเล็กนะ mod ที่ 10 ซึ่งเป็น mod ที่ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ เพราะตัวเล็กอะซอมบี้ตัวเล็กอะมันแบบสร้างความน่ารำคาญให้เรา ซึ่งไม่มีมันก็จะแบบทำให้เราสะดวกในการทำอะไรมากกว่าเดิมนิดหน่อย อาจจะแค่นิดเดียวแต่มันก็ช่วยนะ ซึ่งมันเป็น mod ที่ดีมาก ผมก็ชอบ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้อีกเช่นเคย ไปละ